อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ หรือว่าช่องเสียตินพาซิ่งแป๊ะๆนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ บางคนก็ถามว่า คนเดียวกันหรือเปล่าจารัตกับเสียตินคนเดียวกันครับ คลิปนี้พามาดูหมอตาลแกะดูอะไรที่ส่งมาจากบริษัทอริยะอีควิปเมนต์หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเจ้า SK 200 ที่ผมสั่งมาจากศูนย์อริยะอีควิปเมนท์สุรินทร์นะครับ เร็วมากครับ สั่งเมื่อวานส่งมาถึงแล้ว เร็วทันใจ <coughs> อ๋อ
สายคือ
ตัวนี้สาย เอาใส่ไปขึ้น เดี๋ยวจะให้เอาไปเปลี่ยน ไปถอดเปลี่ยนได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะเอาสายไปเปลี่ยน แกะดูหน่อยมันมาครบไหม อะไรที่สั่งมาเนี่ย สายสองเส้น ตัวนี้
โอ้เบา
นี่อะไร
เบา
ที่สั่งมามันจะมีสายสองเส้น พัดลมหนึ่งใบ
โอ้เนี่ยจะเป็นพัดลม
เห็นพัดลมคือเบาเถอะวะ
ไม่เบาพัดลมไม่เบาก็พัดลม
ตัวนี้อะไรบริษัทอะไรเครื่องเคอรี่ไหมเจเอ้ย JNT อ๋อ JNT ส่งมา คือว่าอะไรของโกเบโก้นี่สะดวกสบายครับทุกวันนี้ ผมไม่ต้องวิ่งไปซื้อถึงที่หรอกถึงศูนย์หรอก ผมโทรสั่งเลย
ลม
ไหนดูดิไหนดูของเทมันเป็นยังไงวะ มีโลโก้อะไรไหม
อืม
นี่นะ นี่พัดลมมาร์คไฟครับ
มันพัดลมแท้แล้วมันอ่อนไง
เดี๋ยว
ใช่มันอ่อนๆถ้าเป็นของเทียมมันจะแข็งโป๊กเลย
นี่
ใช่
คือไม่มีโลโก้อะไรวะ มียี่ห้อไหม
อืม
ไม่มี ตัวนี้ของศูนย์นะครับ น่าจะเป็นของแท้ครับ ของอริยะ เพราะว่าของศูนย์อริยะนี่ เขาไม่ขายของธรรมดาอยู่แล้ว ต้องเน้นคุณภาพครับ มาดูหลังนี้ครับ มาส่งมา3ลังครับโกเบโก้นี่สะดวกสบายเรื่องอะไรครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องเสียเวลาไปถึงทางบริษัทนะครับสำหรับท่านใดที่มีชื่ออยู่ในระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรไปสอบถามแล้วก็สั่งอะไรได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางศูนย์จะบริการส่งอะไรถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ขอบคุณไปทางศูนย์อริยะอีควิปเมนท์สุรินทร์ด้วยนะครับ บริษัท อริยะอีควิปเมนต์นี่ครับ
กรอง
นั่งเอาดูดิมีอะไรบ้าง นี่กองอะไรนี่
อันนี้จะเป็นมัน
โซล่า
โซล่า
ตัวนี้ พวกน้ำมันเครื่องจะใหญ่หน่อย นี่โซล่าเนี่ย
อันนี้ปกองปั๊มแจ็คกองโซล่า
นี่ปั๊มโซล่า
อ๋อนี่มันกรอบนี่
น่าจะกองน้ำมันเครื่อง
มันเล็ก
ใช่ไหม
มันเล็ก อันนี้
อ๋อนั่นอะไร
กองไฮดรอลิกมั้งกองไฮดรอลิกสองตัวเนี่ย ไฮดรอลิกสองตัวนี้
ไม่น่าใช่นะ
ต้มคนละรุ่น
<coughs> มันมีกี่อันกรอง
อันนี้มันเครื่องอันนี้ไฮดรอลิก อันนี้โซล่า
หมดแล้วป่ะกองมีแค่นี้ป่ะ นั่นซีนปาก
อันนี้ซีนอันนี้ซีน
ซีนปาก
อันนี้อะไร
เอ้า
กองไฮดรอลิกมีตัวเดียว โอ้
ทำไมมีแค่นี้กองไฮลิก
อันนี้กรองอากาศ
กองไฮลิกเนี่ย
นี่นะ ตรงข้างในวะ
ใช่กองไหลกลับ
เนี่ย
ตัวใดตัวหนึ่งน่าจะเป็นกองไฮลิก เก็บดูดิ
มันเครื่อง
นี่น้ำมันเครื่องอันนี้ล่ะ
ทำไมมันดูเล็กจังเลย
ครับ นี่ก็โซล่าโซล่ามันมีสองไม่ใช่นี่ตรงนั้นอ่ะ มีใหญ่กับเล็กอ่ะ มีสองป่ะ
ต้องดู
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมเอ๊ะไอ้ ที่ตั้งของไอ้โน่นน่ะเบอร์โทรที่ราชบุรี ที่อยู่ราชบุรีอ่ะ ขอหน่อยได้ไหมครับจะได้ไปถูก หรือให้แชร์ location ให้หน่อย
อะไรครับที่ตั้งอะไร
บอกผมไว้ว่าจะมีแท็กอะไรนะ จะมีแท็กตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ขายอ่ะ อยู่ราชบุรีอะครับ
ผมไม่แน่ใจว่ายังอยู่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องโทรเช็คสอบถามดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันหลายวันแล้วไง
ได้ได้
ครับ
พอดีติดธุระเลยวันนี้ไปไม่ได้ไป
ครับ นั่นแหละเดี๋ยวผมต้องโทรเช็คดูก่อนว่ารถอยู่ไหม
โอเค
ครับผมครับครับครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม เอาวันนั้นมันกองอะไรไว้เล็กๆฮะ ไม่ต่าง
ไหน
ไอ้เล็กๆนั่นแหละ
นี่นะ
นี่คือบิลที่ต้องโอนไปให้ ตัวนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับเพราะว่า ทาง บริษัทศูนย์นี่หรือว่าศูนย์นี่
อันเนี้ยอยู่ในกรองดักน้ำ
ฮะ
อันนี้มันอยู่ในกรองแก้วกรองดักน้ำ ตัวเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่อยู่ในกรองแก้ว
มันว่าอะไรนะ
มันจะรหัส มันเป็นภาษาอะไรไม่รู้อันนี้ผมเคยถอดรถไถก็อยู่ในกรองแก้วแบบนี้แหละ
มันใช่ไหมวะ ดูดิ ดูดิ
ถอดเมื่อวานนี้รถไถอันนี้อยู่ในกรองแก้วกรองดักน้ำตัวเนี้ย
เหรอ
อยู่ในกรองดักน้ำ
ใช่ไหม
ใช่ เป็นข้างบนจะเป็นลูกลอย ลูกลอยน้ำลูกยางใช่ไหม
เหรอ
ตัวนี้อยู่ในกรองดักน้ำ
ใช่ไหมเต้ยดูดิดูคลิปนี้เองดูที่ใช่ไหมเนี่ยกองดำน้ำหรือกองไฮดรอลิก เอา
ตัวนี้อยู่ในกรองแก้วกรองดักน้ำ
ในชุดมันมาอย่างไง
นี่แค่นี้แหละเนี่ย
นั่นโอลิงอะไร
โอ้นี่อะไรเนี่ย
<coughs> อันนี้มันมากับชุดนั้นไม่ใช่เหรอ
อยู่ในกล่องเดียวกันไม่เฉยไม่ได้อยู่ในกล่อง
ฮะ โอลิงอะไรวะ ตัวนี้มันโอลิงอะไร
กล่องนี้หรือเปล่า
นั่นกองโซล่า
อันนี้กล่องปั๊มเย็บ
เอาไว้ ใส่หลังขึ้น เดี๋ยวมาดูรายการหน่อย เดี๋ยวนับดูก่อนว่ามีกี่ชิ้นเอาตาล นับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 ชิ้นเอา
2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อนับเอาลิงนี่บอก
โอลิง4ตัว ใช่ไหม นั่นน่ะใช่4ไหม
ถ้า4ตัวก็ถูกแล้วเป็น13แต่อันนี้มันไม่ใช่4อันนี้มัน1
ฮะ
2 3 4 5ตัว
ฮะ
5ตัว
อันนี้มันเขียนมา4ตัวเลย
มันตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กมัน4ตัวใหญ่1
ใช่ไหม
เพื่อหรือเปล่า
4โอริงมีอยู่4ตัว
อันนี้ฮะ
5เนาะ5ไอของนั้น9อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวของ
ทั้งหมดอ่ะ
นับดิ
1
2 3
2 3 4 5
4 5 6 7 8 9 โอเคครบ9ชิ้น
7 8 9 ถูกแล้ว
ยอดเงิน 11,295 บาทครับ มาแค่นี้ครับ ยอดเงินที่มาก็มีมาแค่นี้นะ นี่คือผมยังไม่ได้โอนเงินให้นะครับพอของมาปุ๊บผมก็ต้องโอนเงินให้ เพราะว่าคือว่าผมมีระบบชื่ออยู่ในระบบคอมทางบริษัทแล้วคือ ถึงยังไม่โอนเงินเขาก็ยังจะส่งของมาให้นะครับเพราะว่าเราก็
ลูกค้าประจำ
ซื้อลูกค้าประจำครับมีบริการ ซื้อที่นู่นประจำนะครับเอาบินไว้เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งไลน์ไปให้ทาง ฝ่ายตัวแทนการขายดูนะครับ <coughs>
พัดลมมันต้องตั้งงั้นเราตั้งเหยียบเลย
ไปเอาสายไฮดรอลิกไปใส่ ไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสายไฮดรอลิกกัน เอ้าพี่มินไปเลยบ่
ยัง
เงียบว่ะ
ไอ้ไงมอไซค์ ไหลยาวจนแบตหมดเลย แต่ไลฟ์สดต้องเอา power bank มาด้วย
แต่หม้อแปลงเสียบชาร์จเลย
ไม่ซื้อไม่ติดไปอัพเลยจะ
ทำไมขึ้นเร็วเถอะ ขึ้นเร็วเถอะ
ผมเป่าคาถาเมื่อกี้ไปสามคำเองลอยเลย
ป๊าด สาย
ไส้งูไส้หมู
ไส้
นี่
ไว้ต้มกินป่ะ
มังคุดสั่งอะไรเมื่อเช้า
ไส้หมูอ่ะ
ของมาถึงแล้ว
ถึงแล้วเร็วมากเลย
อันนี้กับอันนั้นใช่ไหม
ใช่
ตัวนั้นเกะกะช่างนะต้องถอดอันนี้
ถอดอันนี้ก่อน
โอ้ยเดี๋ยวไม่ต่อครับ
อ๋อขยับยังไม่ได้
ครับผม
โอ้
มันจะทำให้กระบอกไฮดรอลิกไม่ถึง
โอ
อ๋อเดี๋ยวมัน้จะยืดเดี๋ยวมันขยับเนาะ
ครับครับ ช่างบอกว่าถอดยังไม่ได้ครับ
อะไรยน
โอ้
ช่างด่วนจริง ลอยแล้ว
เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ